กรมบังคับคดีเร่งบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอันเป็นผลพวงมาจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จนไม่สามารถชำระหนี้ตามคำพิพากษาได้ โดยเฉพาะลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง ได้แก่หนี้ครัวเรือน หนี้รายย่อย หนี้บัตรเครดิต หนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ. โดยมีกรมบังคับคดีเป็นแกนหลักในการประสานฝ่ายโจทก์ได้แก่สถาบันการเงิน บริษัท บัตรเครดิต บริษัทลิสซิ่ง เช่าซื้อ กองทุนกยศ. ให้เข้าร่วมกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดี โดยมีผู้ไกล่เกลี่ยที่ขึ้นทะเบียนกับกรมบังคับคดีเป็นผู้เจรจา ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ทำให้เกิดความสะดวก รวดเร็ว เป็นธรรม ประหยัดเวลา ไม่เสียค่าใช้จ่าย
กรมให้ความสำคัญกับเรื่องของการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นบังคับคดี เพื่อที่จะให้เจ้าหนี้กับลูกหนี้ได้หาทางออกร่วมกัน แล้วก็เจรจาในเรื่องของหนี้สิน ถ้าเขาเจรจากันได้ก็จะส่งผลให้การดำเนินการบังคับคดีของเรา จะมีการงดการบังคับคดี หรืออาจจะมีการถอนการบังคับคดี ซึ่งจะทำให้ลูกหนี้ได้รับประโยชน์ ลูกหนี้เองก็อาจจะชำระหนี้เพียงจำนวนที่ตกลงกัน
ลูกหนี้ที่เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีที่กรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมจัดขึ้น แสดงความพอใจกับผลการเจรจาไกล่เกลี่ย
ได้ส่วนลดที่พอใจครับ แล้วก็จะได้รีบปิดหนี้ปิดยอดหนี้ด้วยครับ รู้สึกดีใจฮะดีใจ
ก็คือเราได้มีโอกาสที่จะปลดหนี้ของเราโดยที่ทางธนาคารเขาก็ลดดอกเบี้ยให้คือไม่คิดดอกเบี้ย แล้วก็มีการให้ผ่อนชำระให้ด้วย 6 เดือนก็เป็นการที่ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะปลดหนี้ได้ครับ
นอกจากนี้กรมบังคับคดีได้นำนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์เข้ามายกระดับการให้บริการ ลูกหนี้สามารถยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผ่านเว็บไซต์กรมบังคับคดี www.led.go.th เพื่อขอเข้าไกล่เกลี่ยข้อพิพาทด้วยตนเอง หรือขอไกล่เกลี่ยข้อพิพาทออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Session Call ได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สำหรับผลการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดีในปีงบประมาณ 2563 มีการไกล่เกลี่ยสำเร็จแล้ว 22,009 เรื่อง เป็นทุนทรัพย์กว่า 9,434 ล้านบาท ลูกหนี้ที่ประสงค์จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทชั้นบังคับคดี สามารถยื่นด้วยตนเองได้ที่กรมบังคับคดี และสำนักงานบังคับคดีทั่วประเทศ หรือยื่นคำร้องผ่านเว็บไซต์ หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหรือสายด่วนกรมบังคับคดี